ดอก
เอ้ยน้ำไปกินไปใช้จอก
หยิบน้ำก่อนใช่ไหม
ตายกินไม่ตายมันจะกินน้ำไม่ใช้จอกอันเดียวบอก
กระติกตัวใหญ่บ่ได้เอามาบ่
จอกคือบอกหลายๆมันบอกล่าง
ก็น้ำแข็ง
ไปไว้
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ อี พี นี้ก็มาหูดข้าวคือเก่าอีกแล้ว มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่สองเนาะอากาศแดดแดดคือเก่า หูดข้าวคือเก่าเนาะมัน ขนาดเราแต่เช้าเลย แดดเปล่งๆเลย
เออใช่ได้ซื้อมัน บ่บอก เอาเด้อให้ได้คุณภาพเลย เอ้า มื้ออื่นคูกับบ่ได้มาแล้วบ่ฮู้เอาคุณละเป๋าคุณละเป๋าก็เมื่อฝากสักที
เฮ็ดข้าวต้มนะจ๊ะ
เออเฮ็ดแนวใดกับจำแต่คูเด้อ
เฮ็ดข้าวต้มมัด เฮ็ดมือนะแซ่บแซ่บบุญ
เออเออนะบ่เป็นเฮาแต่กินเอ้ยเฮาเลยตัวเฮาเห็นเลยตัวหมูตีน เฮ็ดกินมาเลย เอาไอ้กินบุญ เด้อยู่เหินป้า
ตู้ห่อข้าวต้มตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์
เอาบุญอยู่เรือนป้าเฮือนกระถาง
บุญจุก้อนเลย
เออเข้านี่เด้ เข้านี่เด้
ตู้น่ะห่อข้าวต้มตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์กับป้าแล้วก็แล้วโอ้ย
ปีนี้ทางล่างเยอะไปหน้าแล้ว
ข้าวก็สิเซอเต็มกระยังประมาณนี้
ลกเอาเป็นกก
เบิ่งข้าวอยู่น้องก็งามๆเนาะ
ตุกเลย
ข้าวอยู่น้องก็งามคือกันเนาะ
พุดแต่ทุกอย่าง
เท้าเป็นคนลงไปหูดเพราะว่า
กูบ่มีที่
มีนำเนาะ
ที่ได้มาปลูกใช้ไม่ใช่งาม
นี่ก็พากันหูดอยู่เทิง
โอ้ย
อ่ะเปรี้ยว
มันบ่แม่น
มาแตง
ชะละมันแม่น
ไปก่อนต้นต้นหนึ่ง ยังไม่พูด
นี่ชูมาเอาแต่ที่ บ่ฮู้ยังวะ เอารถของเพิ่น เอายังบ่ได้ฮอดนั่นนี่กูหากะมาฮอดนี้ ยังไม่ได้ไปของหัน อืมเจ้าหากะมานี้ ฮอดนี้ ก็ฮอดแค่นี้
มาซื้อมาเปรี้ยว
กูก็เอิ้นกู
เปรี้ยวของจ้อนเอาเขอะส่งมือแต้นนี่หางแต้นนี่
นะนะ
นี่นี่
ก็ไปพาเย็ดมุนมันแค่นั้น เอาหัวมันนะกูย่านแต่ที่ไหนนี่กู
ไปอยู่บนแป้นถูกเปรี้ยว
โอ้เอาทั้งกู ขึ้นมาที่ ทั้งที่ขึ้นไปจังชัน
หูดข้าวคือเก้าเนาะมันนี่ก็ได้
บ่อดบ่น้ำกิน
อืม
มันขึ้นนี่ว่าบ่เตี้ย มันลืมมันว่าว่าอีอ้อยให้เอาหยังก็ลืมมัน บ่ย่ำย่ำอยู่ได้ว่าว่าอย่ามึงอย่าลืมเด้อฉันบอกว่ามึงลืมรถอดเอ้ย บ่แล้วมันเว้ากู กูบ่ได้ลืมได้กู หากกูหลง มันจื่อกูเว้านั่นแต่เฮียนพูดมันว่า มันเว้าว่ากู มีเงินก็ว่า เออบ่มีเงินก็ว่ามี พัวเพชรบ่อันเบิ่งงอน ยืนอยู่
เอ้ย
มันมาเลี้ยงควายมันก็ยังได้ผู้วะ
จุนี่นะก็ห้าก็ยังไม่ได้
ดูผู้ไปหอบถีบเพียนได้
ห้าก็ยังไม่ได้ มาเลยควายกูมือยังได้
ดูจะหน่อยหอดสามสิบกับมืดและ
หมดตัวหมดสัตว์
เออ
ที่ฮอดละบ่
สาวเจ็ดอะเด้ เออ
ของโตบ่อยากได้
จะเกิดเก่าเท่าไหร่
สาวเจ็ด หนึ่งกับเก้าเจ็ด
ตอนเรียนที่หนึ่ง
ลื่นจันบอลลื่นบอลสีแดง
ตอนเกิดเก่า
ไป แม่นซะ
บอลเก้าหก
คนเรียกว่าอ้อน
บักออดเก้าหา
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ฮะคง
อ้อนเกิดเก่าที่
เฮ้ย เอาสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
อ้าวชูเผิดเว้าแน่นัด แน่ไผ
คุงมาเลย
แน่นไผแน่นมัน
แม่เพื่อนผู้ใดบ่ เพื่อนผู้ใดนี่
เพื่อนกระปากของมัน
โอ้โหอยู่ทนเผ็ดเอาเบนะ ทางจะอยู่หันเลย ไม่ได้เบอร์เลย
แต่แต่เดือนสองคงบุคิดตายเดือนหนึ่ง อืม
เจ้าเก้า
ตั้งแต่เขาเหียนเดือนเจ็ด
อืมจะพ่อแล้วจ้ะ
แต่ฉันเห็นได้แอบมา
บนไปพึ่งฮักแต่เขาอยากได้ลูกชายผู้เดียวก็บ่เอาเขานำมาจนนอดแก้งรีบ อันแรกเพิ่นห้องเพลงแม่นพี่ฉันผู้เห็นเพิ่นลงเพจห้องเพลงนะโว้
เห็นไปดาวดาวโหลด
เอามันคือท่าบ่
มันได้รู้ข้ามคนแล้ว
มืดเลย
มีไปสร้างสุขจังนะ
ปุ่นหมออ่อนมาแล้ว
อืม
ลูกมันคุณคุณนั่นนะ ตัวอยู่นั่นเอ้ยมัน เอ้ยมันไม่ได้ลูกแล้วเอ้ยมันเลยเอาเลยอีกคนหนึ่ง ยังแต่สองคนอยู่นั่นนะ
อือฮึ
ใจดีแล้ว
เอ้ย
ก็ถึงโผได้ห้าสิบ
ของพึ่งคู่หาสิบล้าน ว้าว คือได้หลายแท้
ก็หลุ่นพวกอีเหี้ยตายก็ยังได้สี่สิบ
กูแต่กองทึนกูเกิดเนี่ยบักกูตายกูที่บ่ได้เป็นหกเจ็ดสิบ
ระดับพุ่นแล้วเกี่ยวตายยังเป็นหยาด
กูว่าว่า กูนี่บ่ได้ สิ้นเปลืองเงินชูน่ะ
เพิ่มเลยตายปุ๊บ ก็มาบ้านไปหมอปั๊บเลยนะ
มีแต่เขาที่เลวกันย้อนเงินกูเหลือใช่บ่เบิด กูเว้าให้เขานั่น
ย้อนนั่นแล้วมึงได้ที่ไหนกูได้ไล่แล้ว
อืม
กูออกแทนได้กูกูออกกูออกทำไมได้กูไม่ได้ออกเลยอืม แล้วพ่อก็กูออกที่นี่กูออกที่ตายไม่ยังไม่ยัง
กูจังอยากถามเขาละเอียดโลกนะ
จะได้แต่แต่ค่อยกูด้วย มึงอ่อนท้าเงินพอได้ กูเอ็ดเหินหมดแล้ว กูเอ็ดเหินหมดเลยเด้ คำพอได้คำพอก็ไปแต่งเมียมาขึกเลยเด้ หมดเลยกูไม่ได้เลย กูกับมึงก็ได้แต่เหินใช่ไหม
บักออน
เขาแบ่งกันคนละครึ่งเนาะอ่อนเหิน
ขอบว่าบักออดนั่นแหละอีหน้าเนี่ย อีอ้อยบักออดเอิด กูเหอะมึงเอาจอกมาเหอะกูละวะ โอ้ยกูบอกอยู่ว่ามึงอย่าลืมเด้อ รถต้นคุมลงปั๊บ มาทางเด้อสิ นู่น กูบอกมาทางให้มันทอดเด้อ ก็มันดี ใส่เขาก็ได้กิน
กูมาแต่เหินป้า
ตอนนี้สิบสองโมงเทงนะ
เจ้าของไห้เยอะ
หาพักผ่อนตอนเทง เอ็ดมาอยู่เรากินมื้อนี้มีเมนูหมูเนาะ ซิซี่โครงหมูตอนเทง มีคนโคไว้ถ่ายเนาะ
ตายเว้นฟ้ากระตายกินงู
เอา
อาบน้ำให้หมูเนาะกระต่าย
น้องก็เลิกเลิกนะพี่น้อง ต้มน้ำเนาะ ต้มโคหมูเนาะ
ใส่กระหมด
จุ่มลึกเลย น่าดูเลย เอาเลย
เมื่อบ่เว้นมีแต่ไห้มีแต่ห้อง แม่นบ่ ตู้ขนาด
ต้มหน่อไม้นำเนาะอาหาร อาหารเทง
มันก็ได้สี่เป่าป่า
บ่ ให้เกลือนให้มันไปลิ้นน้ำยามันให้มันลง
ไม่ชีว่าได้
ความความ
ยังบ่ได้ครึ่งได้หันพูดค่ะชั่วครึ่งได้หัน
เอา
ปันคู ชอบชอบ เจ้า
ให้ปีนี้มันแห้งกินหมูผุด ปีหน้า กินแบ่นั่นได้หลายคน
บัดบัดเกี่ยวข้าวกินแบ่บ่ มือปั้นข้าว
เกี่ยว นั่นมึงก็ให้ น้องมึง เบิ่งแบ่อีกให้มันผูกยาวๆเออ
แบ่นางโง่เองแบ่
โง่โตผูกเลยยาวกับมันเกี่ยว
ไม่ยาวแล้วนี่
เออจะนอดไปลงไปแบกกินเขาวแล้วลงไปแบกชามเปามาไว้
เมนูเมนูคนมาเลยสิเลย
คุณตะเบิ่งมัน
เคี้ยวอยู่
ปวด ปวด
มาไว้เป็นในตาราง
เอาเรื่องก่อน
บ่ได้ยินเลย
จนว่าข้อจนแห้ง
บ่ว่า
บ่ได้ยินพุ่นมันล้มลงพุ่นผู้จะเอิ้นนะ
อยู่เหินกูตะกี้กูอยู่จนจะติดหัวโขน
น่าเสียเลยขอกี่บ่ เร็วเร็วดิ กี่สีบ่กี่สี
เมนูลาบหมูเนาะ แซ่บ
ผมไม่ได้ไง มือน่ะก็ยังให้คือ ลงไปแบกให้เนี่ยคือเอ้ย มันมาใช้เบ็ดนะ
ใส่แล้วแหละ
หมดเลย
ทำไมคน
ตายตายเอามา
นอนหลับบ่
ใส่หมอ ใส่หมอ
แซ่บ
ไว้หมอ
เสียลงสูงก็ได้
ลาบหมูวันก็แซ่บ
ลิ้นยังดูชิญาเต่า
ตายเอามา ปลาตาหนึ่ง
วอนเมื่อคืนมาก็ยังต่ำ ก็มาคุมคู่มือมันต่
ตาเนาะ ไอ้ สองตากับสี่สองตาเนาะมันได้เก้าสิบเก้าแล้วอีกอันหนึ่ง
ำยังบ่ทันเป็นค่ะ ขนมให้เขา
นี่ก่อนนิดนึง
เรียกว่าผูกเขา
อันบอกให้กระโดดให้ได้
ใหญ่แม่ อย่ามาทางนี้เด้อใส่หึง นั่นชื่ออันเสนอมอบเรียกให้คณะ
มันกำลังสิตายตายเปล่า ไหวหรือตายกูได้หกร้อยเจ็ดร้อยกูว่ากูกูกูจับไปเลย
เขาสิชั้น
ก็รีบเพื่อหนึ่งเด้อเออ รีบสองอันเด้อ
ได้ทางหมอเร็ว
สี่อันเด้อ
เอ๊ะเราพูดอยู่
มึงได้
คือว่าถ้วยชิบใบ
มันละเท่าไหร่คะนี่กินทันทีล้างแล้ว
นี่จานนี่ช้อน
เออมันได้จานน่ะช้อนกัน
อยู่ล่างอยู่บ่
ตำหุ่งพระจานเอา
มามา
พักนะเอาใช้ในกระเป๋าโลดนะหันโลด
คือเขากินตันเกี๊ยวข้าวเลย
สวยจานมาซานี่ได้
หนังลูกมันหนังลูกกินระบบเขาระบบคองมันคองคองป้อนเขาอยู่
จักว่าแจวกับบ่ได้ก่อยใช่ไหมใช้ว่าแจวบ่ก่อย
แล้ว
โอ้ตาแนว
เออมันเองในกระปุกนี่แน่น่ะ
นี่นะแจว
ตุ้ยได้ชูบักตายนี่ชู
ดิซ่านี่นะ
ตุ้ยแล้วพระรามตุ้ย
กินมันจะน่าคือ
อาหารมื้อนี้เนาะมีเมนูลาบหมูน้อย
เอาแจวจะ
ต้มหน่อไม้ ตำมะฮุ่ง
แจว
สกัดตำเมนูตำมะฮุ่งบ้านๆเลยกินอยู่ไฮ่อยู่นา
ใส่แจวหั่น
แจ่ว
เออใส่แจวตัวนั้นเออ
ร้านน้อยก็นอนอยู่เนาะ
มา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำเดียว
เนี่ยชอบพลาสติกมันไว
แซว
อะไร
ยามเพลง
แม่แม่มาชม
เห็นบ่ไอ้ก็บอกนะสุกเอาผ้าอ้อพุ่นแล้วมึงยับไปพุ่น
ฉันนี่แหละเนาะอ้อย
คนกระตกนะ กินข้าว
แก้ให้แม่แม่จุกเว้ย
พักเพลงพากันมาหาหน่อไม้กับเจตุก มาเบิดต้มกิน ง่ายบด เป็นแหน่ง หน่อไม้ยามนี้น้อย อันมาห้าหน่อไม้ผัดล่องลองมือ โอ้ยยามนี้เป็นบทงาม ได้แล้วเต็มกระตาพอเลย
แต้นได้ แต้นได้อย่าไปได้
แตน พากันกลับเลยนะ ให้หน่อไม้สักคัดเสียเบอร์ต้มมือแรง แม่สักคัดจะกินนะผลบอกห้าหน่อไม้นะเฮ้ยแด้ กสิพากันออกไปหูดข้าวอีได้นี่ ยามแรงแหงแดดเนาะ แดดขาบแรงแหงเป้งๆเลย นางพักผ่อนในหนึ่งกสิพากันออกไปหูดข้าวต่อ ข้าวนากัน กำลังเริ่มสีออกโหงเนาะ
นี่ขอว่าเขามีคน มันคนนั้นเหนียว มาดำ
ปนกัน
คนนี้อ๋ออดีตก็ยังยาวอยู่
น้อยใหญ่ จะน้อยน้อย
บ่วงก็เอาใช้กระชามยันมันตก
ปื้อสมาเล็กนี่ โอ้เห็ดเป็นขันไดลงเลยตาย เห็ดเป็นขันไดลงน้อง ขุดให้มันเป็นโกนนี่ วนเวียนอยู่กับน้องสะเนาะเด็กๆก็ได้ เย็บพากันอาบน้ำเนาะแดดเด้ ไปต่อคาบแรงอีเนาะ หูดข้าวคือเก้า
ตายกับเป็ดนะ
พากันมาลุยต่อคาบแรง หูดข้าวตอน ข้าวสูงกว่าคนนี้ ของบักอ้อนเนาะ
เรื่องหนาเรื่องหลัง นี่จะไปไหนบ่ได้ ที่เลยกระเป๋า เดี๋ยวลงให้นี่ โอ้ ยังบ่เห็น อืม นั่นนั่นเลยว่าจะมาโอ้ยลานเลย ทำให้เขา อันนี้คิดดูแล้ว บ่แม่นเฮ็ดเวียก
แต่ว่าพ่อตัวลงมันอันนั้น
เฮ็ดย่อแต่โตบ่ได้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเจ้าสิ
เออจะหลงนะเถอะโอ้ย
มันควรคุณเฮ็ด เฮ็ดแต่
เจ้าต้องฟัดพื้นเจ้าสุดี
อืมเจ้าก็กวดเลยเจ้า เป็นลูกน้องขวดพื้นเออนายเอ้ยนี่เด้อมันบ่ถูกเฮ็ดแบบนี้ ก็แน่นอนแหล้วเฮ็ดเวียกมันจังไปกันได้ คัน ผู้หนึ่ง เขาอู้ผู้หนึ่ง หูเข้าขังมันเลยสิไปได้ ปรึกษากันเลยเออเวียกแนวนี้แนวนี้ เห็นบ่เป็นแนว
ข้าวมื้อนี้ก็ได้ห้าซอบเนาะ เก้าคนหูด เพราะว่าหูดข้าวจะซากว่าแก้วเนาะ เบิดมือก็ได้แต่ห้าซอบทางขับข้าวขับแรง มื้อนี้ก็พอซ้ำนี้เนาะสิได้พากันกลับบ้านแล้วคลิปนี้เจ้าค่ะก็ขอปิดไว้ซ้ำนี้ก็เด้อนะ